สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยสุภูสุคนครับ เมื่อนี้ก็พาพี่น้องเข้ามาอยู่ทางขอนแก่นอีกเช่นเคยครับสุดยอดฟาร์มควายงามอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย ตอนนี้เราอยู่ที่เปี่ยมชัยฟาร์มครับ อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับเมื่อนี้รับเกียรติจากเสี่ยโซ่ครับพาเข้ามาเยี่ยมชมพันธุกรรมดีๆครับแล้วก็ มาให้แนวทางแบ่งปันความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรครับเสี่ยโซ่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่บอยครับ
ครับผม โอ้มาหามายามอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งจากหน่อย
ครับผม
<laughs> พี่น้องเขาก็ถามหาหลายเด้ครับ
ครับ
สำหรับพิกัดตรงนี้เขาอยู่ตรงไหนครับ
บ้านโคกสว่างหมู่ที่สิบตำบลโคกสูงอำเภอบลัดจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม ขออนุญาตเสี่ยโซ่ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเขาจากหน่อยนะครับ
ศูนย์ แปด เก้า แปด หก สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้าครับ
ครับผม จุดเริ่มต้นในการเลี้ยงควายนี่ เสี่ยโซ่นี่เข้ามาในวงการได้จังไดครับ
จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงควายนี่ เริ่มมาตั้งแต่ จำความได้เลยครับคือพ่อนี่เป็น นายฮ้อยไล่ควายลงไทยลงหยัง แล้วเจ้าของก็ ใหญ่ขึ้นมาครับคือ สิ่งที่รู้ก็คือ รู้จักแรกๆก็คือพ่อกับแม่ แล้วก็จำความได้ก็คือมีมีงัวมีควายเลยครับ
โอ้
คืออยู่บ้านนี่แต่ก่อนนี่ ใส่แรงงานควายทุกมื้อนี้ก็ยังใส่แรงงานครับ ทุกมื้อนี้ก็ใส่แรงงานควาย
ครับ
เพราะว่ามันเป็น ความปลูกฝังมาตั้งแต่น้อยๆนะครับ ใส่ใส่ควายใส่ยังทำไร่ทำนาตลอดแต่แต่ตอนนี้ก็บ่ได้บ่ได้ ใส่เห็ดหน้าดอกครับใส่เห็ดแต่ไร่
โอ้
เห็ดแต่ไร่ก็ เฮ็ดไปก็บ่ได้มื้อละ หลายบ่ได้นั่นดอกครับแต่ว่าผมบ่ได้เน้นเอาทางไอ้ พืช เศรษฐกิจทางอ้อยทางมันจังซี่นะแต่ว่าผมเอามาทางควายทางแต่ว่าอยากเฮ็ดไว้แบบ อนุรักษ์
อืม
ที่สิ่งที่พ่อแม่พาเฮ็ดไว้ซื่อๆครับ
ครับ
แต่ทุกมื้อนี้ก็ ก็ใส่อยู่
อืม
คันเว้นคันมีคันมีเวลามื้อนี้ว่าสิพาไปไถอยู่มื้อเนี่ย
ครับผม
ว่าสิพาไปเบิกมันอยู่มื้อเนี่ย
อืม ขันบ่สืบสานกับสาบสูญได้เนาะเสี่ยโซ่เนาะ
แม่นครับ
อนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังเบิ่งได้เนาะ
ครับ มันเป็น ควายก็เป็นส่วนหนึ่งของกระดูกสันหลังของชาติครับ
ครับผม
สมัยก่อนบ่มีเครื่องจักรเครื่องยนต์เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็ใส่แต่ควายแต่งัวนี่แหละครับ
อืม
ก็เป็นคู่กันกับชาวนาครับ
ครับผม
กระดูกสันหลังของชาติควายก็มีส่วนครับ
โอ้อีหลีครับ
แต่ แต่ตอนนี้ควายเนี่ย คือเพิ่นว่า มันอาจสิเบิดกรรมเบิดเวร
อืม
ควายก่อนเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ แต่ก่อนมันอาจสิถูกใส่แรงงานแล้วกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายของควายเนี่ย เคยเฮ็ดแรงงานเคยเฮ็ดนาเคยไถให้คาดนาให้คน แต่ว่าตอนนี้ อาจจะบรรบรรพบุรุษของควายเนี่ย อาจจะไทยกรรมตรงนั้นแล้ว
ครับ
แล้วควายทุกวันนี้เลยเกิดมาเป็น เป็นเป็นราชาเป็นนี่เลยครับ
สบายปาราชา
สบายบรรราชาครับ <laughs> สุวรรณีควายเลยเลย เลยบ่ได้เฮ็ดไห้เฮ็ดนา
ครับผม
คนก็เลยเป็น กับตลบัดคนเป็นคนดูแลมันตอนเนี่ยครับ
อืม หญ้าก็ได้ป้อน
หญ้าก็ได้ป้อน
ขี้ก็ได้เมียนให้
ขี้ก็ได้เมียนให้น้ำก็ได้อาบให้นะครับ
อืม
น้ำก็ได้อาบให้ดูแลให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ควายมันก็ให้คุณหลายๆอย่างครับให้ชีวิตให้ ชื่อเสียงให้ฐานะ เปลี่ยน
ครับ
จากหน้ามือเป็นหลังมือหลายๆท่านหลายๆฟาร์มที่เลี้ยงมาครับ ให้คุณค่าให้ ความสุขทางจิตใจให้ ความซื่อสัตย์ให้หลายๆอย่าง
บางคนนี่ห่วย ตั้งตัวได้ผู้แล้วพี่น้อง
แม่นครับส่งลูกเรียนสมัยตะกี้คู่ คู่หรือว่า ข้าราชการที่กำลังสิสิ้นเกษียณไปสี่สิบห้าสิบในตอนนี้นะ ตะกี้พ่อแม่เพิ่นบ่มีเงินเดือนเงินดาวหรอกครับ
ครับ
มีแต่ขายงัวเลี้ยงควายเลี้ยงงัวนี่แหละส่งลูกเรียน
อืม
ขายตัวละ บ่ถึงหมื่นครับ ตัวละ เจ็ดแปดร้อยก็มีครับตัวละพันก็มี
ครับผม
ช่วงผมเกิดนี่ยังยังควายยังตัวละ ช่วงผมเป็นเด็กน้อยยังตัวละตัวละสามพันครับ
โอ้
ตัวละสามพันนี่บ่เป็นควายน้อยเด้ครับพี่บอยควายใหญ่รุ่นรุ่นพี่เลยครับ
โห
รุ่นตันกว่าเลย
แต่ก่อนนะวะติ
แม่นครับ
จากขายสามพันเดี๋ยวนี้ขาย สี่ห้าล้านพุ่นละวะติ
สิบแปดล้านหมดแล้วครับ
สิบแปดล้าน <laughs> เนี่ยครับ คือคำว่าควายครับพี่น้องครับ
ครับ
ถือว่าปัจจุบันนี่โอ้ ถือว่าเป็นสร้างเศรษฐกิจแล้วก็ ถือว่าเป็นสัตว์แบบว่า เอ่อสร้างมูลค่าให้กับ พี่น้องเกษตรกรเลยเนาะ
แม่นครับคือ คือวัตถุดิบ สิ่งของที่ที่เฮามีค่าอันดับหนึ่งของโลก ในตอนนี้คือควายไทยครับ
ครับผม
ในตอนนี้คือควายไทยเลย ควายประเทศอื่นก็บ่งามคือควายไทย
ครับ
ประเทศใดๆก็บ่งามคือควายไทยครับ นี่แหละครับสมบัติที่เฮามีค่าที่สุดที่เฮา
อืม
เป็นความสวยงามหรืออันดับหนึ่งของโลกเลยผมว่า
ครับผม
ก็คือควายไทยครับ
ณ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่า
ณปัจจุบันนี้ครับ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยเนาะ
แม่นครับ
ควายไทย
แม่นแม่นบาถึงกับบาบ่เป็นถึงถึงกับว่าตอนนี้บ่ทันได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็ ในความมุมมุมมองของผมเนี่ยผมยังว่างามอันดับหนึ่งของโลกครับ
ครับผม
ควายไทยของประเทศอื่นก็บ่งาม
อืม
บ่บ่เป็นคือควายไทยเฮาครับ
หนึ่งเดียวในโลก
ครับหนึ่งเดียวในโลกครับ
เสียสู้ครับบัดนี้ สำหรับพี่น้องเกษตรกรเฮาเนาะที่อยากเข้ามาในวงการควายให้เสี่ยโซ่ เอ่อแนะนำพี่น้องเฮาจักหน่อยครับผม
ค่ะถ้าคิดว่าอยากอยากจะเลี้ยงควายก็ก็คิดถึงแล้วครับก็ดีคิดดีแล้วครับที่อยากเลี้ยง ควายเลี้ยงควายนี่บ่มีแนวถิ่มจักแนวครับ ใน ที่ออกจากควายแม้แต่ขี่มันก็บ่แม้แต่ขี่มันก็มีค่าครับ
ครับผม
แม้แต่ขี่มันก็มีค่า ถ้าคิดว่าสิเลี้ยง เฮาก็จะเพิ่มจะเพิ่มอย่าคิดว่าสิเลี้ยงตามคนอื่นอย่าคิดว่าสิเลี้ยงตามกระแสครับ
อืม
ต้องถามใจเจ้าของก่อน ว่ามักแบบใด สิเลี้ยงแบบใดอย่าอย่าอย่าไปเลี้ยงแบบเห็นเขาได้ขายตัวละหลายล้าน ก็อย่าไปซื้อตัวละหลายล้านครับแต่ขันมีเงินก็ซื้อก็ดี
ครับ
เขาสิพัฒนาแบบก้าวกระโดดแบบ ให้เห็นผลเลยก็ขันขันทุนมีทุนก็ดีครับ บ่เลี้ยงทุนมันอาจจะมี
ครับผม
ทุกทุกคนบางครั้งมีหลายก็ผมเป็นร้อยเท่าพันเท่าก็ได้ครับ
อืม
แต่ว่าสิ่ง ควรที่ขาดบ่ได้คือ การที่เขาสิเข้าใจของภาษาสัตว์
ครับผม
การที่เขาสิดูแลนี่คือสำคัญเลยครับ
อืม
แต่ว่าทุนเลี้ยงทุนเลี้ยงอย่างนี้ทุกคนมีอยู่แล้วล่ะครับ บางครั้งอาจจะมีหลายถือว่า อาจจะผู้สิซื้อเลี้ยงไม่อาจจะซื้อหลายก็ผมก็ได้ครับ แต่ว่าผมผมอยากให้บอกว่า
ครับ
เขาต้องใส่ใจก่อนครับแล้วเข้าใจภาษาสัตว์ก่อนครับ
อืม
ว่ามันสิอยากดูจังใดเวลาใดมันสิอยากกินอีหยังอยากนอนน้ำจากนั่นเวลาใดสินะครับ แม้แต่ สำหรับตัวผมเนี่ย แม้แต่มันกับพริบตา มันถือจังหวะบอนบ่ถึงผมก็รู้ครับ
อืม
เพราะว่าผมอยู่กับควายมาตั้งแต่ จำจำความได้ก็มีควายเลยครับ
ครับ
คือบ่พาเฮ็ดหยังพ่อแม่ก็บ่พาเฮ็ดหยังก็คือเฮ็ดแต่อันนี้อย่างเดียวครับเฮ็ดแนวอื่นบ่เป็นครับ
อืม
อยู่กับควาย
ครับก็แสดงว่าขันพี่น้องของเฮาที่อยากสิเลี้ยงควายนี่ก็ควรต้องศึกษารายละเอียดก่อนเนาะ
แม่นครับศึกษาก่อน
ศึกษาให้ดีก่อนเนาะ
ครับ ลองลองก็ได้ครับลองเลี้ยงจะจะซื้อแพงลองเลี้ยงจากตัวละสี่ห้าหมื่นหรือแสน
อืม
ลองลองมึงจากตัวหนึ่งก่อนก็ได้ครับ
ครับผม
ขันมันส่ง เข้าทาส่ง นั่นแล้วนี่จังค่อย เริ่มต้นขยายไปครับ
ครับ
แต่ว่าขันเฮาลงทุนไปเทียเดียวเลยหางเทียบางครั้ง แนว มันมันสื่อสารทางคำเบาบ่ได้เนาะ
ครับผม
ระหว่างควายกับคนมันก็ บางครั้ง ความผิดหวังมันก็ พอๆกันกับความสมหวังครับ
อืม
คันออกมาสมหวังหรือขายได้ราคาก็ดีไปครับ แต่ว่าบางครั้ง แนวของมีชีวิตก็เจ็บไข้ได้ป่วยแน่ออกมาก็บ่ตรงเป้าแน่ เดี๋ยวก็ ถือตัวกันว่าทับตัวนั้นทับตัวนี้เนี่ย
อืม
แต่ว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยเพิ่นบ่ได้ตัวดอกว่าทับตัวตัวนี้ อาจเพิ่นสิมีควายถึงน้อยอยู่ในคอก ตัวตัวน้อยควายลูกคอกควายบ้านเพิ่นทับแล้วเพิ่นอาจจังสิเอื้อนหมอมาเสื่องสิก็ได้นะ
ครับ
มันแบบว่า ควายเนาะมันก็บ่ได้ติดโป่งขึ้นมาให้คนเห็นเนาะ
อืมครับผม
มันก็ขึ้นผสมปั๊บแล้วมันก็ลงคนก็มีแต่ว่ามันบ่ได้ผสมบ่ได้หยัง นี่แหละครับคือบาทนี้มันออกมาก็เลยผิดหวังได้ป่ะเนี่ย
อืม
ก็เลยเกิดเป็นการท้อแท้ไป เป็นเบื่อเป็นหยังไปเลยครับ แต่ว่าขันเขาเริ่มจากน้อยไปหามากนี่ นั่นคือความภูมิใจครับนั่นคือการชนะใจเจ้าของ
ครับผม อืม
จากน้อยไปหามากคือเขาเห็ดไปหน่อยๆแล้วมันประสบความสำเร็จ นั่นคือการที่ชนะใจเจ้าของ การชนะใจเจ้าของนี่บ่แม่นว่า เขาอยากได้ตัวไงจากซื้อตัวไงมาเลี้ยงเลย
ครับผม
เขาก็เลยหักห้ามใจเจ้าของตัวนั้นไปก่อน
อืม
เอาจากหน่อยไปหามากหามากก่อน เลี้ยงราคาหน่อยไปหาหลายก่อน
ครับ
บาทนี่พอมันประสบความสำเร็จแล้วเขาก็สิ เขาสิมีกำลังใจครับแล้วเขาสิภูมิใจสิ่งที่เขาเฮ็ดสิ่งที่เขาทำ เขาบ่ได้ไปลงทุนหลายคือหมู่แต่ว่าคันคันมีทุนก็
ครับผม
ก็ดีแหละครับมีทุนหลายๆก็ดีลงทุนหลายก็กะ
อืม
จังฟ้ามีไงเพิ่นเฮ็ดกะ ช่วงที่เพิ่นซื้อเข้ากับ จัง ผมเคยไปถามเสี่ยตอนนิลนีย์ฟาร์มนะครับ ผมเคยถามมาช่วงที่ซื้อช่วงที่ลงทุนนี่เบิดเท่าไหร่ครับผมถาม เพิ่นเบิดไปเกือบ เกือบสองร้อยล้านครับ
<laughs>
คือเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อครับ
เกือบสองร้อยล้าน ก็คือ
แล้ว ผ่านผ่านมาประมาณสามสี่ปี สี่ปีห้าปีครับ คือตอนนี้เราขาย เราขายก็เกือบสิได้ทุนแล้วครับแต่ว่าแม่มันแม่พันธุ์เรายั่งพ่อพันธุ์เรายั่งครับ
ครับผม อืม
เราขายแต่ลูกนั่นคือเพิ่นเพิ่น เพิ่นพร้อม พร้อมทุกทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกำลังกายกำลังทรัพย์ กำลังใจพร้อมเพียงครับเพิ่นพร้อมทุกอย่างเพิ่นก็เฮ็ดได้ครับ
จัดเก็บของดีเลย
ครับก็เก็บของดีเขาเลยก็ได้แบบเพิ่น
ครับผม
ครับแต่ว่าคัน แบบจังเฮาสิเริ่มใหม่ก็คือผมบาแล้วครับ
ปานนี้การเอ่อที่เฮาที่สร้างรายได้จากควายนี่ แนวทางจังของเสี่ยโซ่นี่มีแนวทางจังใดให้พี่น้องเฮานี่ครับ
ที่ผมที่ผมนั่นซุมนี้นะครับผมผมสิเน้นของผมคือผมเน้นเน้นเน้นพ่อพันธุ์ครับ
เน้นพ่อพันธุ์
แม่นครับ คือผมสิเน้นพ่อพันธุ์ รายได้ของผมก็มีขายน้ำเชื่อแน่ผสมจริงแน่
อืม
คือเอาเอาตรงนี้ครับมาเลี้ยงซุ้มควายน้อยซุ้มแม่พันธุ์
ครับ
เอาจากตรงนี้มาเลี้ยง ครับเลี้ยงซุ้มควายในคอก แล้วผมก็สิอยู่ครับ คือ มุมมองของผมเนี่ยผมผมผมอยู่กับ สภาพผมมันเป็น ภูมิลำเนาผมมันเป็นแบบ คือบ่มีผู้ต่ำผู้สูงนะครับมันเสมอภาคกันโดยเบิด
อืม
ก็เลยแบบว่าอยู่แบบ เกษตรกร ผมก็ซื้อแม่แม่แม่บอกเนี่ยแม่พันธุ์เนี่ย หลักแสนแน่หลักสองแสนตามเกียรติตามเนื้อผ้าครับ
ครับ
แล้วคนที่มีคนที่มีทุนหน่อยเนี่ยมันสิหลายก็คนที่มีทุนหลาย
อืม
แล้วเวลาเขาเขามาหาเขา เขาก็ก็ได้ถูกราคานะครับ ผมก็ขายไปผมก็เสียมาทับให้ เลือกหาหาเลือกเลือกแม่ที่น้ำนมดีๆการที่ น้ำนมดีๆเนี่ย ไอ้ที่แบบว่าต้องเบิ้งอ้าวนมต้องเบิ้งเส้นนม
ครับ
อันนั้นมันเป็น ขั้นเบื้องต้นครับ
อืม
ที่เบิ้ง ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือเบิ้งลูกมันครับ
เบิ่งลูก
ลูกครับ
ผลงานการส่งลูก
แม่นครับลูกอ้วนๆน่ะแม่นบ่พอบ่งามก็ตาม ขอให้ลูกอ้วนครับ ลูกอ้วนบักหนาตึกเลยแสดงว่าตัวนั้นนมดีครับ
อืม
แล้วเขาก็ซื้ออย่างสั้นแหละครับมา แล้วพอพันธุ์ในประเทศนี่หลายพัฒนามามีแต่ตัวดีๆครับ ในประเทศไทย
ครับ
พอพันธุ์ดีทุกตัวตัวหนึ่งอาจจะดี จุดหนึ่งตัวหนึ่งอาจจะดีจุดหนึ่งไว้สิครับ
อืม ก็เลือกผสมเอา
เรียกผสมเอาครับเฮากับเบิ้งแม่พันธุ์เฮาว่าแม่พันธุ์เฮาตัวนี้โอ้ แม่นี่หน้างามแล้วกระดูกบ่ใหญ่เฮาก็เรียกใส่ตัวกระดูกใหญ่เอาครับ
ครับผม
แม่นี่สูงบางเฮาก็ใส่ตัวเลือกๆหนาๆแม่นี่เขาบ่งามหน้าบ่งามเฮาก็เลือกเอาครับ
อืม
คือจัง เพิ่นจัดงานประกวดนะครับจังพี่น้องเกษตรกรเขาไปเบิ่งนะ คันอยากได้ความรู้อย่าไปเบิ่งว่าตัวใดสิได้ที่หนึ่งครับ ตัวใดสิได้แชมป์อย่าไปเบิ่งครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเข้าไปเบิ่งเลย ไปเบิ่งหลายๆตัวแล้วเขาจูงออกมาโชว์นี่เบิ่งเลย
อืม
สมมติว่าเขาเอา สมมติว่าผมเอา จอนนี่เขาไปโชว์จังเสีย ให้พี่น้องก็สิเบิ่งเลยว่าโอ้ตัวนี้หนางามต้องใส่อีตู้ใส่อี เขาความยกข้อคูดก็สิออกมาไข่เลยเนาะต้องเบิ่งไปแบบนี้ครับ
อืม
ขันเพิ่นเอาตัวใหญ่ๆเขาไปเบิ่งจังเสีย โอ้ตัวนี้ง่ายดีกูเดี๋ยวกูใส่อีเตี้ยใส่อีต่ำใส่อีอ่าง ต้องไปแบบนี้ครับอย่าสบากูสิไปใส่ตัวใดที่หนึ่งตัวใดที่หนึ่ง
ครับผม อืม
ตัวใดแชมป์โอ้บางนั้นได้แชมป์ที่สองที่สามสี่อย่าไปเบิ่งแบบนั้นครับ
ครับผม
แชมป์ บ่มีคำว่าตลอดกาลครับ
อืม
บ่มีคำว่าตลอดกาล คือเขาต้องปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยครับการที่เขาไปเบิ่งควายในงานประกวดเขาต้องไปเบิ่ง เบิ่งแบบนี้แหละครับมันจังสิได้ความรู้
อืม
จังสิพัฒนาควายได้ถูกนะครับ
ครับผม จากที่จับประเด็นได้เนาะก็ ประมาณว่าหนึ่ง ก็ถ้าที่สร้างรายได้จากควายนี่ก็ต้องหนึ่งละพันธุกรรม
พันธุกรรมครับ
สองต้องเบิงเบิงว่าแม่บอกของเฮาเนี่ย เวลาสิเลือกผสมเนาะ
ครับ
เบิงว่าแม่บอกของเฮาขาดจุดใดก็ให้เลือกพ่อพันธุ์เติมในจุดนั้น
แมน แมนครับ
เพื่อลูกออกมามันก็สิได้ smooth กลมกลืนแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ ก็ควายมันก็สิขายตัวมันเองเนาะแซโซเนาะ
ครับ ขอขอแต่งามครับขอแต่งามขอแต่ในตัวนั้นงามออกมาดี
ครับผม
ความสมดุลความสมบูรณ์บ่มีตำหนิแหละครับ
ครับ
กระดูกกะ บ่น้อยบ่ใหญ่ก็ขอให้มันสมส่วนมันล่ะครับ
อืมครับผม
มันจะเป็นควายงาม
ครับ ครับ
ที่ดี สมมติว่าแม่ละสามหมื่นเนี่ย เขาลงทุนไปจากสิบแม่ สามแสน เขาก็เฮ็ดคอกซะแสนหนึ่งคอกก็เฮ็ดกะว่า ให้มันขังอยู่ หลบแดดหลบฝนได้ ประมาณนี้ครับ
ครับผม
บัดทีนี้เขามาเลี้ยงบัด พ่อพันธุ์ตัวใดดีๆเขาเรียกใส่ เลือกพ่อพันธุ์นี่แม่นี่ก็ใส่สิเข้ากับตัวใดเขาก็เลือกเอา
อืม
แล้วภายในสิบตัวเนี่ยออกมามันต้องมีตัวแม่สัก อย่างหน่อยๆกับสามตัวเอา
ครับ
ตัวแม่เนี่ย แล้วถ้าเขาเลือกพ่อพันธุ์ดีๆแล้วบางตัวยีนมันเข้ากัน ผสมแล้วมันเข้ากันตัวตัวมันทรงลูกแน่มันสิไปเลย
อืม
ลูกมันก็สิงามเลยแล้ว สิบเดือนหรือปีหนึ่ง ตัวละแสนถ้ามันงามเลยครับ
ครับ
มันมันเบิดแต่ผู้ซื้อครับ
อืม
แล้วคือเขาก็ได้กำไรเราได้นี่
ครับ
เขาสิได้ทุนได้กำไรได้ แม่พันธุ์ก็ยังเหลือ
แม่พันธุ์ก็ยังอยู่
แล้วลูกซุ่มที่เกิดมาน้ำกันในในในชุดเนี่ยปีแรกเนี่ยก็สิเหลืออีกครับ
ครับผม
แล้วตัวผู้เขาก็เลี้ยงใหญ่ก็ขายตามสภาพตัวดีเขาก็ขายคุ้มฝูงไปตัวละสามสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วแต่
อืม
เนื้อผ้าแล้วแต่สถานการณ์
ครับผม
ครับ แต่ว่า ขันโตมันดี บางครั้ง ร้อยแม่ร้อยสามสิบกว่าส่งลูกประกวดได้ก็มีครับ ประกวดได้แชมป์ก็มี
อืม
แล้วทีนี้เขา เขาประสบผลสำเร็จตรงนี้แล้วเขาอยากซื้อตัวใหญ่ คืออยากเอาแบบแม่บอกขยายแบบให้มันใหญ่ขึ้นเพิ่มสิไปต่อไปข้างหน้า เขาก็ซื้อได้ครับบัดนี้
ครับผม
แต่พอว่าเขาเข้าใจวิธีเลี้ยงเลยดิเขาเข้าใจวิธีเฮ็ดแล้ว
อืม
ถ้าสมมติว่าเขาสิไปเลี้ยงควายงามเลยคันผู้บ่เข้าใจวิธีเฮ็ดดีนี่โหเฮ็ดยากครับ
<laughs> โอ้รายละเอียดหลายอีหลีครับ
ครับรายละเอียดหลายแล้วบางครั้งซื้อ ห้าล้านสิบล้าน ล้านหนึ่งเจ็ดแสนแปดแสนห้าแสน ประกวดบ่ติดก็มีครับประกวดใบรางวัลก็มีครับ
ครับ
มันต้องเบิงเบิงเบิงรายละเอียดคักๆครับ
อืม นี่ครับพี่น้องครับแนวทาง
ครับ
ในการพัฒนาควายไทยแต่บางท่านก็อาจสิว่า โอ้แม่นล่ะเนาะเสี่ยโซ่แนวเจ้ามีสุอย่างเจ้าก็เว้าได้ตัวว่าติ แต่ก่อนสิมาถึงจุดเนี่ยครับ เสี่ยโซ่นี่ผมว่าต้องโอ้ฝ่าฟันอุปสรรคมาผมว่า นานาประการคือกันแล้วเนาะ
แม่นครับแต่ก่อน แต่ก่อน แบบโอ้ลำบากครับ บ่เคยบ่บ่บ่แต่ก่อนนี่เป็นคนบ่มีอีหยังครับ บ่มีหยังเลย
อืม
คือต้นทุนคือ มีแต่ร่างกายครับ
โอ้
แต่ก่อนพ่อก็มีมีแต่ร่างกายมาเท่านั้นครับ
ครับผม
คือ อีหยังให้หน้าผาโทษอีหยังคือสั่ง สั่งด้วยสองมือของของของพ่อครับ
อืม
ขึ้นเฮียนคนนี่คน ไม่อยากต้อนรับเลยครับ บ่อยากต้อนรับบ่อยากนั่นหมดละครับเห็นบางครั้ง คือบ่ได้รับเกียรติบ่ได้รับโอกาสบ่ได้ บ่มีคนให้โอกาส คนที่เหนือกว่าหรือว่ามีกว่าหรือว่าใหญ่กว่าโตกว่า
อืม
บ่บ่เคยให้โอกาสบ่เคยยื่นมือเข้ามาซอยนะครับ
ครับ
พ่อนี่บอกบอกบอกผมเสมอว่า อย่าไปอย่าไปข้ามคนด้อย
อืม
บอกเสมอครับเฮาเฮาให้โอกาส คนที่เขาด้อยกว่าเฮาแล้วสุดท้ายเฮาสิมีบุญเอง
ครับผม
เพิ่นสิสอนไว้แบบนั้นครับให้โอกาสคนที่ด้อยกว่าเฮา คนที่เขาเหนือกว่าเฮาแล้วบ่จำเป็นต้องไปให้โอกาสเขา เพราะว่าเขาเหนือกว่าเฮาแล้ว
ครับ
มีแต่เฮาเอาเพิ่นเป็นไอดอลเอาเพิ่นเป็นที่ตั้ง
อืม
เอาเพิ่นเป็นที่ จุดยืนที่เฮาสิบิน บืนไปหาเพิ่น
อืม
ขึ้นไปจุดนั่นให้ได้ครับ
ครับผม
แล้วก็เลยอยู่แบบ ผมก็เลยอยู่แบบแบบนี้แหละครับคอกผมผมก็เฮ็ดธรรมดาเฮ็ดนี่ไป ให้อยู่แบบ อยู่แบบพอเพียงอยู่แบบคือบ่มีหนี้มีสิน
ครับ
ก็ดีนะครับ แล้วก็ ของเขาเขาก็ไปสมมติว่าไปประกวด ผมก็ไปเท่าที่ผมมี
อืม
ก็บ่ไปแบบบ่ไปคือว่าสิไปแข่งเอากับอีหยังผู้ใด ก็คือว่าเบิ่งแล้วของเจ้าของมันงามงามในใจเจ้าของนี่ครับงามในตาเจ้าของนี่แหละเพราะว่าของเฮามันมีเสน่ห์ก็
ครับ
เฮาเอาไป ก็เลือกตัวงามที่สุดในคอกในฟาร์มแหละครับเอาไปอ่ะ
อืม
เฮาไปแพ้เพิ่นหม่องในสนามก็จำเป็นครับเพราะว่าเฮาแพ้เพิ่น เห็นตั้งแต่ ซุ่มแพ้แล้วหรืออันนั้นคือบ่เปิดใจกว้างไหมครับ
ครับ
บ่เปิดใจกว้างว่า ของเพิ่นงามของกูหม่องใดหรือว่างามของกูอีหลีบ่นี่ มันต้องมันต้องเบิ่งความเป็นจริงนํครับ
อืม
แล้วก็พากันโพสต์ดราม่าโพสต์นั่นโพสต์นี่ สุดท้ายแล้วมันคือมันคือขายโง่เจ้าของไหมครับ <laughs> มันคือขายโง่เจ้าของอันนี้อันนี้ผมเบ้า ในความรู้สึกผมได้นี่แต่ผมไม่ได้ว่าผู้ใดดอก
ครับผม
มันแพ้เขาก็ว่าแพ้
อืม
ชนะเขาก็ว่าชนะบัดสุดท้ายแล้ว เขาสิมอง แสงสว่างในความสุขน่ะ <coughs> มันจะเกิดแล้วเขาก็สิมอง
อืม
ไปข้างหน้ามีแต่มูแต่พวก
ครับผม
ความสำเร็จมันก็สิมาเองครับ
โอ้
ผมเนี่ย เลี้ยงควายเนี่ยผมรู้บันไดก็สร้าง ผมบ่เคย โพสต์บ่เคยสอนบ่เคยบอกหมู่ในใน ในเฟซนะครับในงานในหยังก็ตามกันบ่แม่น ผู้ฮักกันอีหลีผู้สนิทอีหลีผมสิบ่บ่บอกบ่สอนบ่เว้าให้ฟังนะความรู้ที่ผมมีนี่เลี้ยงควายนี่
ครับ
บางครั้งผมรู้ก็ คนอื่นหลายๆคนหมดล่ะครับ
อืม
รู้ก็ผู้เฒ่าหลายๆคนแต่ว่าผมบ่เว้าผมทำตัวแบบ แก้วที่บ่มีน้ำนะ
ครับ
พร้อมที่สิรับความรู้คนอื่นเขาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ไปคอยแก้ไขของเจ้าของ
ครับ
เพื่อที่จะมาปรับ สมดุลในคอกในฟาร์มของเจ้าของ ให้มันดูดีขึ้นไปแน่ไข่เทียบเกรด บ่ระดับสี่กับระดับหนึ่งระดับสองไปสินะครับ
อืม
แต่ว่าขอเฮาเลี้ยงแล้วให้เฮามีความสุข อยู่กับสิ่งที่เฮามี บ่จำเป็นต้องไป <coughs> บืนเขตคือคนอื่นนะ
ครับผม
แต่ขอขอแค่ว่าเฮามีในคอกเฮาขอแค่ว่าเฮาเลี้ยง
อืม
ของผู้อื่น มันก็จังไดล่ะเหรอคือสวยแฟนเขาบ่ทอสวยแฟนเฮานะ
ครับผม
ของผู้อื่นขายได้เป็นล้านสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านแต่ว่าบัดสุดท้ายแล้ว มันก็บ่ได้แก้ปัญหาให้เฮาคือบัก สองหมื่นอยู่คอกเฮาดอกครับ <laughs> แม่นบ่พี่บอย
แม่นครับผม
นั่นแหละครับ พี่น้องก็ เบิ่งเบิ่งของผู้อื่นแล้วก็เบิ่งที่ฟาร์มใดที่เพิ่นสำเร็จประสบความสำเร็จ เฮาก็เอาเพิ่นเป็นไอดอลเป็นนี่เฮ็ดคือเพิ่น เอาเพิ่นเป็นโจทย์เป็นคำตอบก็ได้นะครับ
ครับ
ต้องเฮ็ดได้แบบเพิ่นบัดสุดท้ายแล้วเฮาก็สิมีแต่ความสุขมีตั้งแต่ เลี้ยงไปก็บ่คันไหมครับ
อืมครับผม
<coughs> เฮาพัฒนาไปจังไดคัน คันเฮามาฮอด จุดหนึ่งแล้วเฮาก็สิพัฒนาง่ายไปง่ายมาง่ายสิครับ แต่ว่าคันสิเริ่มเลี้ยงที่แรกก็คือผมบานแหละครับ
อืม
เฮาก็เบิ่ง อันดับแรกก็ใส่ใจ หาเบิ่งหาศึกษาก่อนล่ะครับ
ครับครับ
เพราะว่าแต่คนเฮาก็บอกว่าเจ็บหันปวดนี่มันก็รักษากันบ่หายเนาะ
อืม
อันนี้ควายนี่เฮาต้องใส่วิธีเบิ่งประสบการณ์เบิ่งว่ามันเหงาแบบใดมันคือซึมมันคือหยัง บางคนบ่รู้เด้พี่บอยว่าควายไข้ควายหยัง จนควายล้ม
ครับผม
จังโทรหาหมอบัดหมอไปถามว่าเป็นแต่มื้อใดเขาก็เป็นมื้อเช้าเนี่ย
อืม
เขาก็ล้มมื้อเช้านี่แต่ว่าจริงๆแล้วควายสิไข้มาได้ประมาณบ่ต่ำกว่าห้ามื้อ หรือเป็นมาแต่ก่อนบ่บ่ต่ำนี่ห้ามื้อ มันยังมาแสดงอาการให้ให้คนเห็นครับ
อืม ครับ เอาละพี่น้องนี่ก็คือแนวทางวิสัยทัศน์แล้วก็ความรู้ดีๆครับจากเสี่ยโซ่เปี่ยมชัยฟาร์ม จากที่เว้ามาทั้งหมดก็ลองเอาไปปรับปรุงเพื่อการพัฒนาเพื่อการเอ่อต่อยอดเนาะเสี่ยโซ่เนาะ
ครับ ครับถือกะจัง เอาไปปรับบ่ถือกะ ฟังเข้าหูซ้ายออกหูขวาไปครับ
ครับผม ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เฮาก็สิพาพี่น้องเฮาเบิ่งสุดยอดพันธุกรรมของเปี่ยมชัยฟาร์มเนาะเสี่ยโซ่เนาะ
ครับครับ
โอเคครับ
ครับผมครับ
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ